สวัสดีครับ จากร้าน ที-โฟนฟิกเซอร์วิส กาญจนบุรี วันนี้เรามาเปลี่ยนแบต Redmi Note สิบสอง Pro ห้า จี กันนะครับ อันนี้แบตบวมเลยนะครับ รุ่นนี้แบตบวมจนมันอ้าออกมาเลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้ตัวพลาสติกนะครับ รูดได้เลยนะครับ เราก็ใส่ น้ำยา ลอกกาวนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำยาลอกกาวก็ใช้ไดร์ครับ เป่าให้อุ่นๆนิดหนึ่ง ครับ แล้วก็หาพลาสติกบางๆนะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปแล้วก็รูดแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่บวมมากเลยนะครับ เสร็จนะครับ เราก็ถอดน็อตได้เลยนะครับ เราก็ถอดซิมออกนะครับ แล้วเราก็เอาตัวเคสกลางออก ใครมีเล็บก็ใช้เล็บนะครับ ใครมีเล็บก็หาอะไรบางๆนะครับ แซะออกมานิดหนึ่งแล้วก็รูดได้เลยนะครับ ระวังแพรสแกนนิ้วนะครับ เราก็พลิกมาทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็แพรสแกนนิ้วออกไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอา ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ออกนะครับ รุ่นนี้จะมีสองขั้วนะครับ โอเค เราหาอะไรเล็กบางๆนะครับ ค่อยๆแหย่ลงไปนะครับ แล้วก็งัดนะฮะ ค่อยๆนะครับ ระวังแพร ระวังไปโดนสายแพรนะครับ แพรจอกับแพรชาร์จนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยานิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แบตมันบวมอยู่แล้วต้องค่อยๆออกนะครับ เดี๋ยวแบตอ่า แบตอาจจะเกิดเราทิ่มแรงๆครับ แบตอาจจะมีประกายไฟได้นะครับ ทำให้ช็อตได้นะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมันช็อตก็อาจจะทำให้มีประกายไฟลุกขึ้นมาทำให้เครื่องเราไหม้ได้นะครับ นึกว่าแบตระเบิดได้นะครับ ถ้าเกิดบวมนะครับ ต้องระวังมากๆ โอเค เรียบร้อยครับ ออกแล้วนะครับ บวมมากเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบตสองขั้วนะครับ อ่า ก่อนเราจะติดกาวที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ เราต้องเทสก่อนนะครับ ว่าแบตใหม่ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ใส่แบตเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ปรับสายแพรนะครับให้มันตรงนะครับ อ่า พอเราใส่นะครับ ลองชาร์จดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องสามารถชาร์จได้ไหม เปิดติดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมีแล้วนะครับ โอเค ขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มิลลิแอมขึ้นอยู่ หนึ่งจุดสี่ เข้า เข้าอยู่ อ่า กระแสเข้า หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ แปลว่าชาร์จเข้าปกตินะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับชาร์จเข้าอย่างนี้แปลว่าเครื่องแปลว่าแบตใช้ได้นะครับ อ่าเราก็ถอดแบตได้เลยครับ เราจะติดกาวสองหน้าสำหรับติดแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับ โอเคนะครับ อย่าให้ตัวกาวทับตัวสายแพรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพอตอนเราถอดแบตนะครับ สายแพรจะขาดได้นะครับ พอเรา service นะครับ แบตบวมอีกแล้วเราถอดเงี้ย ถ้าเกิดกาวติดตัวสายแพรจะทำให้ดึงแบตขึ้นมาสายแพรก็ขาด ประกบขั้วแบตให้เข้าล็อกก่อนนะครับ เราค่อยวางแบตลงไปนะครับ เพราะถ้าเกิดเราวางแบตไปก่อนนะครับ พอมันติดกับกาวแน่นนะครับ แล้วมันจะเอาไม่ออก มันจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แน่นนะครับ ต้องติดให้แน่นนะครับ อย่าให้แบต อ่า เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวแปรสแกนนิ้วได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ไล่เสร็จเราลองกดสวิตช์ดูก่อนนะ เพราะว่ากดได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ ค่อยไล่ให้รอบเครื่องนะครับ น็อตเราต้องใส่ตัวตำแหน่งเดิมนะครับ ถอดตรงไหนมาเราก็ใส่ตำแหน่งเดิมตรงนั้นนะครับ จะมีสีดำกับสีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็นสองมุมบนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี้เราก็ติดกาวได้เลยนะครับ เป็นกาวที่เราติดหน้าจอมือถือนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สนิทดีแล้วนะครับ นี้ เราก็มาลองชาร์จแบตอีกรอบหนึ่งก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่เป็นตัวถาดซิมนะครับ โอเค ชาร์จแบตเข้านะครับ ซึ่งกำลังชาร์จนะครับ มาดูนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนแบต Redmi Note สิบสอง Pro ห้า จี ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ